เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง สอง รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ อ่าสำหรับคอร์ดที่ใช้ในเพลงคลั่งรักนะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับผมเป็นคีย์ C นะครับคอร์ดแรกครับ E minor ครับ ตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ D minor ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ G ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ F major เซเว่น ครับ ตุงตุงตุง และคอร์ดสุดท้ายครับ C ครับ ตุงตุงตุง สำหรับเพลงเล่นที่มือขวาก็แสนจะง่ายนะครับผมทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยในหนึ่งคอร์ดจะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยในหนึ่งคอร์ดจะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับในรอบที่สองผมจะบอกแบบละเอียดนะครับว่าดีดขึ้นลงตรงไหนบ้างนะครับ ก็เพลงนี้ค่อนข้างจะเร็วนะครับสำหรับเพื่อนมือใหม่นะครับ ก็อาจจะลด speed เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ลองท่องตามผมให้ได้ก่อน แล้วก็ลองดีดตามที่ท่องจะทำให้เล่นตามกันได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้อนะครับ ผมและจะใช้ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับค่อยๆฝึกอย่างมีความสุขเดี๋ยวก็จะได้เองนะครับสู้ๆครับเจ้ไปเล่นกันเลยไป One two three four.
แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ ที่รอยยิ้มเมื่อว่าแผ่นดินไหว สั่นถึงใจ คลั่งรักคุณทนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม ไม่เพิ่งเข้าใจกับคำว่ารักเรา ใจบางเหมือนจะตายก็เพราะคุณ ไม่บอกไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ มีรอย ยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม ทำไม damage รุนแรงขนาดเนี้ยน่ารักเกินต้านทำอะไรก็ดูดีไม่เคยแผ่วเลยหยุดลงไม่ได้สักทีก็คุณมาทำให้ผมคลั่งรักก็คุณนั่นแหละที่น่ารักไม่หยุดพักคิดถึงคุณแทบบ้าและยังไม่เข้าใจว่านี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นถึงใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์ให้กันด้วยนะครับ ยอดวิวเยอะมากแต่คนไลค์น้อยมากนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ One two three four ลองลองขึ้นขึ้นลองลอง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 ลองลองขึ้นขึ้นลองล ลงลงขึ้นขึ้นลงลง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 ลง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม